สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดี ช่วงบ่ายๆค่ะของวันที่ 3 ตุลาคม 2564 ค่ะ แม่ค้าไม่ได้มารีวิวรถไถหลายวันแล้วค่ะ พอดีว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตรถไถ ที่ยังอยู่แล้วก็ที่เข้ามาใหม่ค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาชมคันแรกกันก่อนเลย คันนี้ก็ยังอยู่นะคะลูกค้าคูโบต้า L3608 ปี 54 ค่ะ คันนี้ยังอยู่ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นเหมือนเดิมค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้างค่ะผานพวน 22x5 อีโปค่ะ คันนี้ก็รอร้านแล้วก็เก็บงานค่ะลูกค้า แม่ค้าเก็บงานไม่ทัน 36 แรงคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 เล่มเอกสารครบค่ะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ 289,000 บาท แม่ค้าก็จะเก็บงานให้ค่ะในราคานี้ค่ะ ก็จะเก็บงานสีให้ค่ะลูกค้า เก็บงานสีช่วงล่างค่ะ พอดีว่าทางร้านเก็บงานคันที่ลูกค้ามาจองก่อนก็เลยคันที่ยังไม่ติดจองก็เลยยังเก็บไม่เสร็จค่ะ คือเก็บปั๊มดีค่ะ สวยค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆเลย เล่มเอกสารครบ เปิดราคาขายอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้คันแรกค่ะ คันที่ 2 เป็นรุ่นคูโบต้า L3008 คันนี้จดทะเบียนปี 54 มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานพวน ไม่ใช่ผานพวนค่ะลูกค้า 30 แรง คันนี้มาพร้อมผานบุกค่ะ ผานบุกตาช้างค่ะ นี่ค่ะผานบุก4 ใบ 4 ใบตาช้างค่ะ 22 คูณ 4E ค่ะเฮฟวี่พาร์ คันนี้ก็เดิมๆเหมือนกันค่ะลูกค้า ใช้งานมาแล้ว 1,400 ชั่วโมงค่ะ 1,400 ชั่วโมง สีเดิมทั้งคันเลย 30 แรงคันนี้ ยางสวยสีเส้นค่ะ เดี๋ยวพาชมใกล้ๆกันเลยค่ะ อันนี้พบกันหลายวันเลย คันนี้มาพร้อมกล่องใส่เครื่องมือค่ะลูกค้ากล่องใส่เครื่องมืออยู่ข้างหน้าค่ะ อันนี้เป็นกล่องใส่เครื่องมือนะคะ แม่ค้าไม่ได้เอาออกค่ะ แล้วก็ เดิมๆก่อน ถ้าลูกค้าท่านใดอยากเอาออกก็ออกได้ค่ะ เพราะว่าแค่ขันน็อตใส่เฉยๆค่ะ มากับ 30 แรงม้า คันนี้เดิมจริงๆค่ะลูกค้า และเอกสารครบค่ะ 30 แรงคันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 269,000 บาทค่ะ 269,000 บาท 30 แรงม้าค่ะ คันที่3ค่ะคันที่3เป็นรุ่นคูโบต้า L3408 คันนี้เพิ่งถึงร้านเมื่อวานค่ะ34แรงม้าค่ะมาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะคันนี้ผานพวน เดี๋ยวแม่ค้าเก็บงานสีให้ใหม่ค่ะคันนี้เก็บงานสีเกือบทั้งคันเลยค่ะ เพราะว่ารถเพิ่งมาถึงร้าน รอเก็บงานค่ะลูกค้าใช้เก็บปั๊มดีค่ะใช้งานได้ ดีทุกระบบเลยค่ะใช้งานปกติทุกระบบเลย เดี๋ยวก็ว่าสีสันสีเดี๋ยวเก็บสีล้อก็ช่วงล่างให้ค่ะลูกค้า เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ L3408 คันนี้ไม่มีเล่มนะคะลูกค้ามีใบซื้อขายจากทางร้านให้ค่ะแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 175,000 บาทค่ะ 175,000 บาทพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นสวยๆค่ะ ในราคา 175,000 บาทแม่ค้าเก็บงานให้ด้วยนะคะลูกค้าเก็บงานให้ทุกคันเลยค่ะในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้พร้อมเก็บงานค่ะ34แรงคันนี้ ขายไปแล้วค่ะติดจองวันก่อนนี่ค่ะลูกค้าอยู่อุดรธานีมาจองค่ะทางร้านก็เก็บงานสีให้เพิ่งเสร็จ รอเช็คจุดรั่วซึมแล้วก็เช็คซีลสีล้อเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ ติดจองแล้วสวยค่ะลูกค้าเก็บงานเสร็จแล้วก็จะสวยๆแบบนี้แหละค่ะคันนี้ก็จะรอเก็บงานให้สวยๆเหมือนคันนี้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะก็34 DI แล้วก็30แรงม้ากำลังเก็บงานอยู่ค่ะลูกค้าจอง34 DI ลูกค้าอยู่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะโอนจองแล้วก็30แรงม้าเดี๋ยวรอส่งลูกค้าพรุ่งนี้ค่ะที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ทางร้านก็คันไหนที่ติดจองก็จะเรียงคิวเก็บงานค่ะลูกค้าเก็บงานให้ลูกค้า แล้วก็ค่อยจะส่งลูกค้าค่ะทางร้านต้องเช็คให้พร้อมใช้งานเลยค่ะก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันค่ะลูกค้า
ขั้นเนื้อขั้นโตนี่ล่ะ
ค่ะลูกค้าสนใจคันไหนค่ะทักแชทแม่ค้าเลยหรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ ร้านจะอยู่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้าติดสี่แยกไฟแดงเหล่านาดีถัดลงมา100 เมตรค่ะ ร้านจะอยู่ติดถนนใหญ่เลย ถนนเส้นระหว่าง สี่แยกไฟแดงมันทุ่มอำเภอพายืนอำเภอมันจาค่ะ ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้า ค่ะร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ทางร้านก็จะเหลือที่ยังไม่ติดจองนะคะ ก็จะมี L3608 L3008 L3408 ค่ะลูกค้าเหลือ3คันค่ะที่ยังไม่ติดจอง ก็จะเหลือ 45 แรงม้าด้วยค่ะลืม 45 แรงม้าคันนี้พร้อมเก็บงานให้ราคาก็จะอยู่ที่ 245,000 บาทค่ะ 245,000 บาทพร้อมเก็บงานให้ค่ะลูกค้ามี 45 แรงคันนึงค่ะ แม่ค้าลืม คันนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ผานพวนตาช้างค่ะ รถถึงร้านแม่ค้ายังไม่ได้ล้างเลยค่ะ จะล้างแล้วก็เก็บงานให้ลูกค้า เล่มเอกสารครบค่ะ 45 แรงคันนี้แม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 245,000 บาท เป็นรถจดทะเบียนปี 51 ค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปี 51
ก็บ่เบิ่งแน่บ่ว่าหน้าตามันเป็นจังไดอยู่นี่ป้ายทะเบียนมันเด้
ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกแล้วก็ ขายเงินสดค่ะลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.เท่านั้นค่ะ ทางร้านไม่มีผ่อนนะคะขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.เท่านั้นค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะเครื่องเก็บปั๊มดีทุกคันเลย ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกค่ะลูกค้า add ไลน์แม่ค้าเลยค่ะที่เบอร์ 0982601158 เดี๋ยวแม่ค้าปรับพิกัดให้ค่ะร้านก็อยู่ติดปั๊มแก๊สใหญ่ค่ะ ติดปั๊มแก๊ส ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะวันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถที่เข้ามาใหม่แล้วคันที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้ค่ะลูกค้าฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะมาอัปเดตใหม่เรื่อยๆค่ะถ้ามีรถไถเข้ามาใหม่ ฝากลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ